คุณชมพู่ครับ คุณชมพู่จะมาอยู่วัดแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณชมพู่ยังมีธุรกิจกว่า100 ล้านที่ต้องดูแลนะครับ คุณชมพู่
ฉันตัดสินใจแล้วแหละ ว่าจะตัดขาดจากความโลภมากทั้งหลายบนโลกใบนี้ นายกลับไปได้ละ
คุณชมพู่ครับ
แม่ ป้าคนที่แม่บอกว่าเขาอยู่วัดแถวบ้านเรา ตกลงเขาอยู่ไหนคะ
แล้วแกอยู่ไหนเนี่ย
หนูก็อยู่วัดเนี่ย
แล้วอยู่ตรงไหนของวัดล่ะ
หน้าโบสถ์เนี่ย
ก็คงอยู่แถวๆนั้นแหละ
แม่ หนูว่าหนูเจอแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ คุณป้าชมพู่ ในที่สุด หนูก็หาป้าเจอ หนูชื่อนิ้งนะคะ เป็นหลานห่างๆของคุณป้าค่ะ
คือฉันไม่มีหลานห่างๆอะไรทั้งนั้นแหละ
ก็มีแล้วไงคะ ต่อไปเนี้ย คุณป้าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าหนูจะมาอยู่วัดเป็นเพื่อนคุณป้าค่ะ คุณป้าสบายใจได้
ดูแล้ว เด็กคนนี้มันก็น่าเอ็นดูเหมือนกันนะเนี่ย ก็ได้ งั้นเธอก็มาอยู่ที่นี่เพื่อนฉันเลยแล้วกัน
โอเคค่ะ
หยุด อยู่วัดจ้ะสำรวมเนาะ
คุณป้าชมพู่ลองกินไก่ย่างดูสิคะ อร่อยมากเลยนะ
คือตอนเนี้ยฉันกินเนื้อสัตว์ไม่ได้หรอกนะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูกินให้ค่ะ
คือทำสติให้มั่นคง ตามดู
ป้าชมพู่
ว่ากำลังรู้สึกอย่างไร
หนูซื้อของกลับมาเยอะแยะเลยค่ะ
โห เหนื่อยแย่เลยสิ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แค่เนี้ยสบายมาก
อยู่เนี่ยก็ลำบากหน่อยนะ มือถือก็ไม่ค่อยได้เล่น ต้องมากวาดลานวัด นั่งสมาธิทำนู่นทำนี่อ่ะ <sighs> ถามจริงเหอะ จะทนไหวเหรอ
ไหวสิคะ ว่าแต่ทำไมป้าชมพู่ถึงต้องมาอยู่วัดล่ะคะ
ก็ ฉันเบื่อสังคมข้างนอกอะ
ทำไมล่ะคะ
ก็สังคมข้างนอกอะ มันมีแต่การชิงดีชิงเด่นกันเอาเปรียบกัน ฉันไม่ค่อยอยากอยู่สังคมแบบนั้นอะมันรู้สึกอึดอัด แต่พอได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยนะก็หัวสมองโล่งดีนะแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากด้วย
แต่หนูว่าโลกภายนอกก็ดีเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะดูวุ่นวายไม่น่าอยู่ แต่ถ้าคุณป้าชมพู่รู้จักคำว่า ปล่อยวาง เราก็สามารถอยู่กับมันได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปทำอาหารอร่อยอร่อยให้คุณป้าชมพู่กินดีกว่า
อ้าว นี่มันนิ้งนี่ ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอเธอที่เนี่ย อันนี้อะไรอะ มาเป็นเด็กทำความสะอาดที่วัดเหรอจ๊ะ
เปล่าซะหน่อย ฉันก็แค่มาหาป้าฉันชั่วคราวแค่นั้นเองพอเดือนหน้ายังไงฉันก็จะได้ไปทำงานที่บริษัท JTP แล้ว
งั้นก็แสดงว่า ไอเรซูเม่อันนี้เนี่ย เป็นของเธอสินะ
ทำไมเรซูเม่ฉันไปอยู่ที่นายอะ
ก็เพราะฉันเป็นผู้จัดการบริษัท JTP ไงล่ะ ตอนนี้เนี่ย เธอก็อยู่ในกำมือของฉันแล้ว ฉันจะทำยังไงกับเธอก็ได้ จะไล่เธอออกเนี่ยมันทำได้เลย แต่ถ้าเธอเนี่ยยอมมานอนกับฉันสัก 2-3 คืน ฉันก็อาจจะพิจารณาพิเศษนะ
มาทำกิริยาทุเรศในวัดเนี่ย ระวังจะบาปนะ
ฝากไว้ก่อน เจอกันนะจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวนะฉันไล่เขาไปแล้ว
ป้าชมพู่ อีกไม่กี่วันหนูก็ต้องไปทำงานที่บริษัท JTP แล้ว ป้าชมพู่อยู่ที่วัด ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ
เข้าใจแล้วแหละ
ไอ้ผู้ชายเฮงซวยตั้งแต่ฉันมาทำงานที่นี่ก็ให้ฉันทำแต่โอทีหรือไม่ก็ให้ฉันไปล้างห้องน้ำ ฉันเกลียดมันจริงๆเลยโว้ย
นิ้ง งานของคุณพรพจน์เนี่ยฉันไม่เอาแล้วนะ
ฮะ แต่งานนี้ฉันแก้มาตั้ง8 รอบแล้วนะแล้วตอนนี้นายบอกว่าไม่เอา
ใช่ แค่นี้เนี่ยมันก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเธอเนี่ยมันไร้ความสามารถเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอโดนไล่ออก
ฉันว่าคนที่ควรถูกไล่ออกเนี่ย ต้องเป็นนายต่างหากล่ะ
นี่มันยายแม่ชี้อยู่ที่วัดนี่มาทำอะไรที่นี่
อย่าเสียมารยาทได้ไหมครับ นี่คือคุณชมพู่เจ้าของบริษัท JTP
เจ้าของบริษัท JTP
เอาตัวหมอกไป
เอ้ยเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนเฮ้ย คุยก่อนเดี๋ยวเฮ้ย
คุณป้าคือเจ้าของบริษัทนี้เหรอคะ แต่ว่าแม่บอกว่าป้า จนนี่ หรือว่าหนูทักผิดคะ
ไม่ผิดหรอกจ้ะ
แต่คุณป้าบอกว่ายังไงก็จะไม่มีทางออกจากวัด
อ้าว แล้วถ้าฉันไม่ออกเนี่ยใครจะปกป้องหลานฉันล่ะ
งอ คุณป้านี่โคตรเท่เลยค่ะ
ชมพู่ออกไป บอกให้ออกไปก่อนไงนี่มันเมียฉัน ชมพู่ชมพู่ นี่เธอท้องเหรอ
ภรรยาคุณเกิดอาการช็อกนะครับ ก็เลยอาจจะสูญเสียความทรงจำบางส่วนไป
สูญเสียความทรงจำบางส่วนอะ ส่วนไหนครับหมอ
เรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวหมอต้องขอเช็คดูอีกทีนะครับ
ครับ ชมพู่ คุณเป็นอะไรไหม จำผมได้หรือเปล่า
เทน ชมท้องอ่ะเรากำลังจะมีลูกด้วยกันแล้วนะดีใจไหม
แสดงว่าความทรงจำในช่วงนั้นเนี่ยหายไปสินะโชคฉันเข้าข้างฉันอีกที ถ้าอย่างนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณอยู่กับแม่ก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้เทนงานยุ่งๆอะ กลัวว่าจะไม่มีเวลาดูแลชม นี่ เงิน300,000เมื่อวานที่ผมฝากไว้กับคุณนะที่จะเอาไปลงทุนนะ ขอคืนหน่อยสิ
เงินสาม
แหมชมน่าจะยังจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวสิขอคืนหน่อย
บัตรเครดิตอยู่ในกระเป๋าชมนะ เทนเอาไปได้เลย
ขอบคุณนะ
ฉันไม่ได้สูญเสียความทรงจำ ฉันจำได้ทุกเรื่องสามีของฉันทำเรื่องเลวทรามกับฉันมากฉันต้องเอาคืนให้สาสมผู้ชายสวย
ต่อไปเนี่ยทั้งเงินทั้งสมบัติ แล้วก็บริษัทนี้เนี่ยจะต้องตกเป็นของผม ตอนนี้ชมพู่ก็ได้สูญเสียความทรงจำไปแล้ว พอผมได้ทุกอย่างเนี่ย ผมก็จะเลิกกับมันทันที
อืม งั้นก็แสดงว่า ต่อไปนี้เราสองคนก็ไม่ต้องปิดบังใครแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ เดี๋ยวผมขอตัวไปรับทนายก่อนนะ
ฉันทำตามที่คุณบอกแล้วนะคะ แผนต่อไปเนี่ยคืออะไร
อะไรนะ นี่เธอจะอยากกับชมเหรอ ทำไมอะ
ไม่มีใครเขาอยากมีเมียที่ความจำเสื่อมหรอกนะ และอีกอย่างเนี่ยเห็นก็ได้ปรึกษาทนายเราด้วยว่าถ้ามีคู่สมรสที่ไม่สมประกอบมีความพิกลพิการแบบชมเนี่ย เห็นสามารถหย่าได้โดยแบบไม่ผิดกฎหมาย และทรัพย์สมบัติทั้งหมดของชมเทนก็จะเป็นผู้ดูแลเอง
เป็นแบบนี้สินะ ใช้อาการป่วยของชมเพื่อให้ตัวเองได้ทุกอย่างอะ แล้วพอเห็นได้ทุกอย่างแล้วก็จะหย่าชมเนี่ยนะ ทำไมถึงได้เร็วแบบนี้อะ
ส่วนเรื่องลูกเนี่ยชมก็เลี้ยงเองแล้วกันนะ เทนอายุยังน้อยเทนว่าเทนไม่พร้อม
ไอ้เลว
เพิ่งรู้เลยจ้ะ เมียสุดที่รัก
เจ้ นี่เจ้จะให้ผมโกหกแฟนเจ้เหรอ ผมเป็นหมอนะ
แล้วแกก็เป็นญาติฉันด้วย ทำไมอะช่วยแค่นี้ไม่ได้ไง นี่อย่าลืมนะว่าบ้านฉันช่วยแกไว้อะไม่งั้นแกคงไม่ได้เป็นหมอหรอก เดี๋ยวสิ
เออ คุณคะฉันขอโทษจริงๆค่ะฉันไม่รู้ว่าคุณเพนเขามีภรรยาแล้วอะ
แถมยังท้องอยู่ด้วยนะ
ฮะ
เธอรู้ไหมมาตรา1523วรรค2ผู้หญิงที่เป็นภรรยาหลวงเนี่ย สามารถเรียกค่าทดแทนจากผู้หญิงคนอื่นได้ เธอพร้อมจะขึ้นศาลหรือยัง
คุณคะคุณคือ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะฉันขอโทษนะคะคุณอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะฉันขอโทษค่ะคุณอย่าเอาเรื่อง
100,000 บาทที่ฉันให้เธอ แล้วฉันก็จะไม่ฟ้องร้องอะไรเธอด้วย
นี่ คุณหมายความว่าไงอะคะ
ช่วยฉันเอาคืนผู้ชายเลวคนนั้น ได้เวลาลงนรกแล้วแหละ คุณสามีสุดที่รัก
ที่ผมเรียกทุกคนมาในวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่ามีเรื่องแจ้งให้ทราบ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ว่าคุณชมพู่ได้ป่วย และไม่สามารถบริหารงานของบริษัทนี้ได้ และตอนนี้เราสองคนก็ได้หย่ากันแล้วด้วย ในฐานะที่ผมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และเป็นผู้ดูแลของบริษัทนี้ ผมขอปลดคุณชมพู่จากทุกตำแหน่งใน The Quick Place
คนที่ต้องถูกปลดจากตำแหน่งเนี่ย ต้องเป็นคุณต่างหาก
ชมพู่คุณมาทำอะไรที่นี่ทำไมไม่พักรักษาตัวอยู่บ้าน แล้วนี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณ
เอกสารมอบอำนาจที่คุณชมพู่ได้เซ็น เป็นเอกสารที่ถูกทำขึ้นมา ถือว่าเป็นโมฆะค่ะ และนี่คือใบรับรองแพทย์ เรื่องที่คุณชมพู่ความจำเสื่อม เป็นเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นค่ะ
คุณทำแบบนี้เพื่ออะไร
ก็เพื่อให้ผู้ชายอย่างคุณได้แสดงท่าแท้ออกมาไงล่ะ ยังไงคุณก็เตรียมตัวไปคุยกับทนายฉันได้เลยนะ ไอ้เรื่องที่คุณนอกใจฉันแล้วก็ทุจริตแอบอ้างเพื่อผลประโยชน์ในบริษัทอะ
ชมพู่ ผมผิดไปแล้วอ่ะคุณให้อภัยผมเถอะนะ ลูกไงลูกของเราที่มันจะคลอดอ่ะ คุณไม่อยากให้ลูกมีพ่อเหรอ
ลูกเหรอ ไอ้สองขีดที่คุณเห็นนั่นเนี่ยนะ ฉันเป็นโควิด